ปกติคนเราเวลาออกกำลังกายเราจะใช้พลังงานเยอะกว่าที่เราใช้อยู่ เราจะต้องให้เวลาให้ความสำคัญกับอาหาร น้ำและการพักผ่อน ยิ่งคุณนอนน้อยมากเท่าไหร่ตัวคุณจะยิ่งตึงครับ ฉะนั้น Netflix เป็นศัตรูคุณครับ
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันๆ ฟังแล้วคุ้ม
หลังออกกำลังกาย 1-2 วันทั้งวันปวดทำงานทำไงดีโอเค อย่างนี้ครับ มันจะตอบให้มันไม่ลึกเนี่ยยาก <laughs> สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดคือปกติคนเราเวลาออกกำลังกาย เราจะใช้พลังงานเยอะกว่าที่เราใช้อยู่ และเวลาเราใช้กล้ามเนื้อแล้ว มันจะต้องให้เวลาพักกับเขา สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดคือ
ค่ะ
เราออกกำลังกายไป2วันแล้ววันที่3คุณจะไปเดินไปทำอะไรก็ได้ไม่อยู่เฉย
อือหือ
แต่ไม่ได้ยืดแล้วก็ไม่ได้ไปออกกำลังกายซ้ำเพื่อทำให้อาการตึงตรงนั้นน่ะพอร่างกายได้พักมันถึงจะฟื้นฟูขึ้นมา
ค่ะ
ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้น แต่ให้ตัวเองพยายามไปแบบเปลี่ยนกิจกรรมเป็นเดินแล้วกัน
ค่ะ อืมเปลี่ยนกิจกรรมไปอืม
เปลี่ยนกิจกรรมเป็นการเดินไปนะครับแล้วก็สำคัญมากๆครับ คนที่ออกกำลังกายครับ เราจะต้องให้เวลาให้ความสำคัญกับอาหาร น้ำและการพักผ่อน
ค่ะ
เช่นเดียวกับการเคลื่อนไหวครับ หลายๆ คนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมอันนี้ฝากนอกเรื่องนะหนึ่งเลย คุณควรจะต้องมีน้ำอยู่บนโต๊ะคุณประมาณขวด 1.5 ลิตรเนี่ย2 ขวด
อืม
คุณต้องดื่มให้จบนะ ดื่มให้หมดให้ได้นะ เพราะว่าร่างกายเราเป็นน้ำ 70% ทันทีที่ร่างกายขาดน้ำตัวคุณจะตึงทันที
ค่ะ
เราจะปวดหัวทันที แล้วเราก็จะอยากน้ำตาลเลย ฉะนั้น
อ่าเอ้า
น้ำทำให้เราอยากน้ำตาลน้อยลง
จริง
น้ำเป็นการลดน้ำหนักทางอ้อมคนที่ทำงานออฟฟิศครับผมเข้าใจครับว่าชีวิตคุณจะเริ่มหลัง4 ทุ่ม
อืม
เพราะว่า มันจะต้องให้เวลากับตัวเอง ยิ่งคุณนอนน้อยมากเท่าไหร่ตัวคุณจะยิ่งตึงครับ ฉะนั้น Netflix เป็นศัตรูคุณครับ ผมพูดตรงๆ การที่เราดูทีวีหลัง
เจ็บ
4-5 ทุ่มไม่ต้อง Netflix หรอกมันไม่เกี่ยว Netflix แต่มันอยู่ที่พฤติกรรมคุณอะ
อืม
ถ้าหลัง4 ทุ่มแล้วคุณไม่นอนนะครับ โอกาสที่ร่างกายจะฟื้นฟูมันจะน้อยลงไปเรื่อยๆสำคัญมากๆครับ
อื ม
ต้องนอนให้เร็ว ดื่มน้ำให้เยอะ แล้วก็เคลื่อนไหวบ่อยๆ แค่นี้อาการออฟฟิศซินโดรมของเราจะดีขึ้นแน่นอน
เรา จะดีขึ้นแล้วแถมสุขภาพดีขึ้นด้วย
สุขภาพดีขึ้นแน่นอนนะครับ
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันๆ ฟังแล้วคุ้ม